สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีรหัสโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet มาแจกให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่ต้องการรับโค้ดอั่งเปานะครับก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้กันเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับเพียงแค่เรานะครับกรอกรหัสโค้ดเนี่ยก็สามารถลุ้นรับเงินเข้า Truemoney Wallet ได้เลยทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีที่มือถือ Android เท่านั้นนะครับในการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราดูในคลิปด้านขวามือนะครับผมจะมีรูปแอปแล้วก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาตามชื่อแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปตัวนี้เลยใครที่ยังไม่เคยสมัครหรือว่ายังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่1เลยหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะอธิบายนะครับในส่วนของข้อมูลการใช้งานก่อนว่าทางแอปเนี่ยใช้งานอย่างไรทำเงินอย่างไรได้บ้างนะครับในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมด5เมนูเป็นเมนูภาษาไทยเนาะใช้งานไม่ยากเมนูที่1นะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าแรกในหน้าแรกตรงนี้เนี่ยก็จะมีอะไรบ้างนะครับด้านบนตรงด้านบนตรงนี้จะมี3เหรียญนะครับเหรียญที่1นะครับเป็นตัว T เนาะอันนี้ก็จะเป็นค่าเงินของดอลลาร์นะครับหรือว่า USDT ที่เราจะใช้ในการโอนเงินนะครับไปที่ True Money Wallet หรือว่าธนาคารเหรียญที่2ที่เป็นเหรียญ X นะครับเหรียญ X เนี่ยจะเอาไว้ใช้นะครับในการซื้อตัวฮีโร่นะครับตัวสัตว์เลี้ยงของเราหรือว่าจะใช้ในการขุดเหรียญจาก AI นะครับหรือว่าจะเอาไปขายเป็นค่าเงินของดอลลาร์ก็ได้นะครับสำหรับตัว B นะครับก็จะเป็นคะแนนที่เราได้รับจากตัวสัตว์เลี้ยงของเราจากการเชิญเพื่อนจากการทำภารกิจต่างๆแล้วก็นำไปขายเป็นค่าเงินของ USDT นะครับต่อมานะครับสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับทุกคนจะได้รับสัตว์เลี้ยง1ตัวทุกคนนะได้รับมาฟรี1ตัวแล้วก็จะมีเมนูตรงนี้นะครับ4เมนูซ้าย2ขวา2นะครับเริ่มจากด้านซ้ายมืออันแรกเลยนะครับจะเป็นการเข้าร่วมนะครับในเงินปันผลจากโฆษณานะครับเงินรางวัลนะครับจะอยู่ที่477 ดอลลาร์นะครับก็จะอยู่ เวลานะครับอยู่ที่24 ชั่วโมงต่อวันนะครับวิธีการเข้าเล่นตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่าเข้าร่วมเงินปันผลงวดนี้ด้านล่างนะให้เรากดเข้าไปแล้วเราก็ใส่ยอดเป็นคะแนนตัว B เนาะใส่ลงไปเลยเท่าไหร่ก็ได้นะครับตามที่เราต้องการนะพอเราบริจาคเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้กดยืนยันจากนั้นเนี่ยก็รอให้เวลาตรงนี้หมดนะครับถ้าเวลาหมดแล้วเนี่ยมันก็จะปันผลให้เราในการปันผลนะครับมันจะขึ้นแถบด้านล่างซ้ายมือตรงนี้นะให้เรากดเข้าไปมันก็จะขึ้นรายการขึ้นมาให้เรากดรับนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมลงไว้นะตามนี้เลยนะครับพอมันปันผลเสร็จนะครับมันก็จะได้รับเป็นเหรียญตัว X ขึ้นมาด้านบนตรงนี้เนาะต่อไปอันที่2จะเป็นการซื้อตัวสัตว์เลี้ยงนะครับโดยการใช้เหรียญ X ในการซื้อนะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ที่ 200 เหรียญ X นะครับถึงจะทำการซื้อตัวฮีโร่ได้นะครับตัวสัตว์เลี้ยงนะครับเราจะซื้อหรือว่าไม่ซื้อก็ได้เนาะตามความถนัดของเราก็อยู่ที่เราเองนะครับด้านขวามือนะครับเมนูที่ 1 ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญชวนเพื่อนนั่นเองในการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนตรงนี้เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ทำเหมือนกันหมดนะครับแล้วแต่เราว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำในการแนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถทำรายได้สูงสุดที่150 ดอลลาร์ต่อ 1 คนเขามีกฎแนะนำนะครับว่าทำอย่างไรถึงจะได้150 ดอลลาร์เขาก็มีรายละเอียดตามนี้เราก็เข้ามาอ่านได้นะครับสำหรับวิธีการเชิญชวนเนี่ยก็กดเชิญชวนตอนนี้ได้เลยในกรอบสีเขียวเนาะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับจะมีลิงก์ตรงนี้นะครับเราสามารถแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยนะแล้วก็มีข้อที่ 1 ข้อที่2เนี่ยอธิบายในส่วนของการแนะนำนะครับรางวัลที่เราจะได้รับเพิ่มเติมรายสัปดาห์ก็มีนะครับถ้าใครแนะนำเพื่อนเนี่ยก็มากดรับรางวัลตรงนี้เพิ่มได้รายสัปดาห์เลยรับได้ถึงสูงสุดเนี่ยอยู่ที่20 ดอลลาร์เลยนะก็ลองเข้ามาทำตรงนี้เพิ่มได้นะครับสูงสุดที่25เลยครับประมาณนี้นะยิ่งเชิญมาก็ยิ่งได้เงินเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับเดี๋ยวจะอธิบายในเมนูที่3นะครับและก็การขุดในส่วนของ AI ตัว AI ตอนนี้นะครับก็มีการเปิดนะครับเปิดใหม่เนาะอันแรกเนี่ยก็ผมสอนวิธีการขุดไปแล้วสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงไอตัว AI ตัวนี้เนาะในส่วนของ Hero นะครับในการขุดอันนี้ผมทำคลิปสอนไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวที่2เนี่ยเป็น Bit Hero นะวิธีการขุดก็เหมือนกันเลยนะครับขุดไม่ยากนะครับสำหรับตัวที่3เนี่ยมันเพิ่งเปิดใหม่นะครับตอนนี้ก็เปอร์เซ็นต์การขึ้นของราคาเหรียญเนี่ยมันก็อยู่ที่ 17.92% นะครับถ้าเราต้องการขุดเราก็กดกำลังขุดด้านล่างนะครับแล้วก็ไปซื้อกำลังขุดเนาะถ้าเราจะขุดเนี่ยเราต้องมีตัวสัตว์เลี้ยงก่อนนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจจากการดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆเราสามารถดาวน์โหลดตรงนี้เพิ่มได้เมนูที่2ก็เหมือนกันนะครับเราสามารถเลือกดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆในการทำภารกิจได้เลือกแอปที่ไม่ต้องเสียเงินในการทำภารกิจเนาะเรามาดูในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคนเนี่ยจะได้ตัวสัตว์เลี้ยง1ตัวฟรีนะครับคือตัวนี้นะอันนี้คือตัวด้านล่างเนี่ยผมซื้อมานะครับถ้าเราจะทำการขุดเหรียญจาก AI เนี่ยเราจะต้องมีตัวด้านล่างนะในการซื้อเนี่ยก็ให้เราพิจารณาดูก่อนนะครับว่ามันคุ้มหรือว่าไม่คุ้มเนาะใครยอมรับความเสี่ยงได้ก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับหรือใครจะเล่นฟรีก่อนนะครับพอมีรายได้แล้วเนี่ยเราค่อยเอาไปซื้อที่หลังก็ได้เหมือนกันตัวฟรีเนี่ย skill นะครับในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนาะเขาจะให้ skill มาแค่1อันนะครับปันผลคะแนนนะครับให้เราอยู่ที่ตามระดับเลเวลเนาะผมอยู่ระดับที่30นะครับมันก็จะปันผลให้ที่ 84.70% นะครับตัวปันเหรียญเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้เนาะนี่ครับที่มันจะขึ้นเครื่องหมายถูกถ้ามันขึ้นเหรียญตรงนี้มานะครับเราก็สามารถกดรับได้แล้วก็จะมีกล่องให้เรากดรับด้านบนสำหรับตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยผมซื้อมาตั้งแต่เล่นแรกๆแล้วนะมันสามารถนำไปขุดนะครับในส่วนของเหรียญจากตัว AI ได้นะครับแต่ว่าเราจะต้องใช้เหรียญ X ในการซื้อพลังงานในการขุดก่อนนะครับสมมุติว่าเราต้องการขุดเหรียญใหม่เหรียญนี้เนาะแล้วก็กดกำลังขุดในการซื้อพลังงานเนี่ยเราจะต้องมี300เหรียญ X นะถ้าใครจะเติมก็ควร ยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้แนะนำเนาะใครที่จะขุดก็ลองทำดูได้นะครับผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วในส่วนของวิธีการขุดนะครับต่อไปนะครับในส่วนของเมนูที่4นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการ เชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับ อันนี้ก็จะมีกิจกรรมอยู่นะครับ ตอนนี้ยังสามารถทำได้ปกติเนาะสำหรับตัวกิจกรรมนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 10 เดือน 4 นะครับ จะสิ้นสุดในวันที่ 11 เดือน 5 นะ อันนี้ก็ให้เรารีบทำนะครับ เหลือเวลาอีกแค่ 5 วันก็จะหมดในส่วนของกิจกรรมนี้แล้วนะ กิจกรรมนี้ก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำเนาะ ต่อมานะครับในส่วนของกระเป๋าตังค์นะครับ กระเป๋าตังค์เนี่ยจะเป็นการรวมคะแนนหรือว่ารวมยอดเงินของเรานะ ด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นค่าเงินนะครับ ถ้าใครสมัครใหม่เนี่ยมันจะเป็น USDT นะ แล้วสามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยการกดไปตรงสามเหลี่ยมเนาะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น THB นะครับ เป็นค่าเงินบาทเลย ในส่วนของกระเป๋านะครับ เราจะต้องทำการสร้างกระเป๋าก่อนเนาะ ถึงจะทำการเริ่มขายเหรียญได้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเหรียญที่ผมมีอยู่นะครับ มีดอลลาร์นะครับอยู่ที่ 8.90 นะครับ แล้วก็มีเหรียญที่ทำการขุดจาก AI มาเนาะนะครับประมาณ 3 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็คะแนนนะครับ 1 ดอลลาร์เนาะ แล้วก็เหรียญ X อยู่ที่ 0.05 ดอลลาร์นะครับ วิธีการขายเหรียญนะครับ ก็ให้เรามากดที่เมนูการค้าขายตรงนี้ แล้วก็ทำการเลือกเหรียญที่เราต้องการขายก่อนนะครับ เราก็เลือกแล้วเราก็ขายได้เลยนะ พอขายเสร็จเป็นค่าเงินดอลลาร์แล้วเนี่ย เราก็ทำการถอนเงินได้เลยนะครับ ซึ่งการถอนเนี่ยก็ถอนไปที่ธนาคารหรือว่า True Money Wallet ก็ได้นะขั้นตอนต่อไปเรามารับในส่วนของโค้ดอั่งเปานะครับ ก็เรามากดที่เมนู 3 ขีดตรงนี้ แล้วก็เลือกไปที่โค้ดอั่งเปาเนาะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพิมพ์โค้ดให้ในช่องนี้แล้วก็ไปพิมพ์ตามในคลิปได้เลย อันนี้ก็เป็นในส่วนของโค้ดอั่งเปานะครับ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับ ทั้งหมด 7 ตัวนะ ใครพิมพ์ตามนี้แล้วก็กดแลกโค้ดอั่งเปาทันทีได้เลย ตรงนี้เนี่ยผมได้รับมาที่ 05105.96 เนาะ ก็กดเช็คดูตรงนี้ได้เลยนะ พอเรากดเช็คมาแล้วเนี่ยก็ให้เรามากดตรงเหรียญตัว B นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับเป็นส่วนของโค้ดอั่งเปาเนาะที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะครับ นี่คือยอดตามนี้เลยอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการรับโค้ดอั่งเปาเนาะ พอเราได้คะแนนมาแล้วเนี่ยเราทำการขายเป็นค่าเงินของ USDT ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเก็บสะสมไว้ก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับพอเราพอมียอดเงินแล้วเนี่ยเราก็ถอนไปที่ธนาคารหรือว่า True Money Wallet ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่กรอกแล้วได้รับเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ ถ้าหากว่าอยากให้มีโค้ดอั่งเปามาแจกอีกเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ